ต้องดูกันนะ เฮาก็ต้องดูกัน ต้องดูต้องแลกันจ้ะ ผักปลอดสารบ้านเรา ขอบคุณนะคะ <laughs> หมูแดง ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มารับชมนะคะ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าส้ม เต็มพระถาด มีไข่เจียว ยามูมมาม <laughs> ก็คือว่าเป็นตัวของตัวเองเนาะ ปอกแล้วก็ใส่กล่องไว้ หวาน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มารับชมนะคะ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าส้ม เต็มปากเต็มคอ ขอบคุณนะคะ มะกอกจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวผสมฝาด เคี้ยว กินอิ่มมันจั่งค่อยอยู่ได้พี่น้อง กินบ่อิ่มก็ยังย่างวนหม้อข้าวอยู่นั่นล่ะ <laughs> ต้องดูกันนะ เฮาก็ต้องดูกัน ต้องดูต้องแลกันจ้ะ แซ่บแซ่บ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ก็คือดูแลตัวเองนะจ๊ะ กินหมูแดง แกงเคี้ยว คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่รับชมค่ะ ยามูมมาม <laughs> ก็คือว่าเป็นตัวของตัวเองเนาะ ผักปลอดสารบ้านเรา เคี้ยว ยอดกฐิน คำนี้ยอดมะ เต็มปากเต็มคอ เคี้ยว กินข้าวกับผลไม้คล่องคอ บ่ต้องมีน้ำกอก มะกอกจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวผสมฝาด ส้มโออำเภอสูงเนินจ้ะ รสเด็ด เยี่ยม หวานม ส้มมต้มสร้าง <laughs> กินแกงก็ได้ มีผลไม้ก็ลื่นคอแล้วจ้ะ เพราะว่าเราคนกินแซ่บกิน เต็มปากเต็มคอ ส้มโออำเภอสูงเนินจ้ะ รสเด็ด เยี่ยม หวาน หมูแดง แกง เข้ากับผลไม้พร้อม ส้มโอ ง่าย ง่าย หมูแดง แตงกวาก็เป็นผักฤทธิ์เย็น ยอดกฐิน คำนี้ยอดมะกอก มะกอกจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวผสมฝาด เคี้ยว แตงกวาก็เป็นผักฤทธิ์เย็น ง่าย คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมค่ะ กินข้าวกับผลไม้ คล่องคอ บ่ต้องมีน้ำ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าส้ม ปอกแล้วก็ใส่กล่องไว้ หวาน ขอบคุณนะคะ <laughs> มส้มมต้มสร้าง <laughs> กินผักปลอดสารบ้านเรา มะละกอต้นที่บ้าน แซ่บแซ่บ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ก็คือดูแลตัวเองนะจ๊ะ กินส้มโออำเภอสูงเนินจ้ะ รสเด็ด เยี่ยม หวาน ส้มโออำเภอสูงเนินจ้ะ รสเด็ด เยี่ยม หวาน กุ้งใหญ่ๆเลย เขาเรียกกุ้งเนาะ ยังไม่ได้กินแตง กินข้าวกับผลไม้ คล่องคอ บ่ต้องมีน้ำ เต็มพระถาด มีกับไข่เจียว ต้องดูกันนะ เฮาก็ต้องดูกัน ต้องดูต้องแลกันจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าโสไม้ กอก มะกอกจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวผสมฝาด มะละกอต้นที่บ้าน เคี้ยว เต็มปากเต็มคอ แกงก็ได้ มีผลไม้ก็ลื่นคอแล้วจ้ะ เพราะว่าเราคนกินแซ่บกินกอก มะกอกจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวผสมฝาด